สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมน้องโชนะครับ น้องกุลครับ มาจากโรงเรียนมัธยมยานากาวา วันนี้นะครับปิดเทอมนะครับ ผมพ่อแม่นะครับพามาเที่ยวห้างห้างอะไรครับ ไอคอนสยามครับ เย้นะครับ นี่นะครับ ทางเข้าของห้างไอคอนสยามนะครับ ก็เป็นแบบ แบบไทยๆนะครับระฆังใหญ่สวยมาก ข้างข้างทางสองทางนะครับ เป็นช้างครับ นะครับนี้ ช้าง อ่าเพศอะไรครับน้องกุลแบบนี้ครับ
เพศเมีย
ไปดูกันเลยครับ ดูช้างเพศเมียกันครับพี่โช นี่นะครับ ช้างเพศเมียทำไมมาถึงช้างเป็นช้างเพศเมียครับ นี่ครับ ดูงามครับเห็นไหมครับ งา งามันสั้นครับน่ะก็เป็นเพศเมียนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเพศผู้งามันจะยาวๆนะครับ ไปดูฝั่งนู้นกันต่อครับ นี่ครับ นี่คือช้างเพศผู้ครับ ดูนี่สิครับอ๋อรู้ได้ไงครับว่าเป็นช้างเพศผู้ เพราะว่างามันยาวครับ ดูเลยครับ นะครับแล้วตรงกลางกลาง ทางเข้านะครับ มีระฆังครับไปดูระฆังกันครับเพื่อนๆ ระฆังกันเลยครับ ครับมาดูระฆังกันเถอะครับ ระฆังครับแต่ลืมไปดูนะครับ ดูสิครับ เออ ระฆังนะครับเพื่อนๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เสาเลยครับเพราะว่าเสาที่นี่มันสวยมากนี่ครับมีลายด้วยครับดูเนี่ยครับ ดูครับนี่ก็จะเป็นเสาที่แบบถ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ นักษัตรนะครับ เนี่ยครับมีไก่ แพะ ควาย เนี่ยครับเป็นน่าจะเป็นสิบสองนักษัตรนะครับแล้วมาดูเสาอื่นๆนะครับนี่นะครับเสานี้ก็จะเป็น ดอกไม้ นะครับเป็นดอกไม้ขาวๆเหลืองๆนะครับก็เป็นลายสวยมาก
โอ้แต่ละเสาแต่ละเสา
ก็ แต่ละเสานะครับนี่ครับดู เป็นเสาก็เป็นแบบลายไทยเลยนะครับมีบ้านมีเรือนอยู่ในเสาเลย เป็นเสานู้นไหมครับ นู้นครับเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่มากสีทองสวยแล้วนี่ครับดูเสานี้ครับ นี่นะครับเป็นเสานะครับแต่มันเป็นต้นไม้จริง ที่เอามาเคลือบเสาดูครับ ดูดูข้างบนมันเป็นเสาที่เป็นต้นไม้นะครับ โอเคครับ อันนี้นะครับดูหันไปฝั่งนู้นครับ นี่นะครับก็จะเป็นที่นั่งของแบบน่าจะเป็นของภาคเหนือนะครับมีร่มมีที่นั่งนะครับแล้วก็มีบ้าน ข้างบนครับน่าเป็นของภาคเหนือมีผ้าขายเป็นของภาคเหนือด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผ่านไปตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าเป็นอยุธยาสมัยก่อนนะครับเข้าเข้าไปต่อไปนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดน้ำอยุธยากันเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นตลาดน้ำอยุธยานะครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบที่สุดนะครับ ไม่ใช่ที่มันเป็นตลาดน้ำนะครับ แต่ว่า มันมีน้ำจริงๆด้วยครับ มาดูกันเลย นี่นะครับตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับ อ่ะน้องกุลครับ ถ้ามีน้ำแล้วต้องมีอะไรด้วยครับ ปลาครับ น้องกุลครับ นี่นะครับ ตลาดน้ำถ้าเนี่ยมันมีน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่ามีน้ำต้องมีอะไรครับ มีเรือครับ มีเรือ นี่ครับ ไปดูเรือฝั่งนู้นเลยครับ นี่ครับ ระหว่างทางก็จะเป็นแบบเหมือนตลาดตลาดริมน้ำจริงๆนะครับ แบบ นะครับ มีคนขายของ มีเรือขายของนะครับ ก็เนี่ย ก็ตรงนี้ก็จะแบบขายขนมไทยโบราณครับ
ของหวานไหม
นี่ขนมไทย ช่อง
ถ่ายใกล้ได้นะ
เอาไปถามดูมีขนมอะไรบ้างครับไป
มีมีขนมอะไรบ้างครับ
มีขนม ฟักทองแกงบวชกล้วยบวชชี แล้วก็ลูกเดือยสาคูเปียก บัวลอย ข้าวเหนียวถั่วดำเต้าส่วน แล้วก็น้ำกะทิมะพร้าวอ่อน แล้วก็ขนมเปียกปูนค่ะ
อ๋อสัมภาษณ์หน่อยสิครับมาขายทุกวันไหมยังไง
เออขายดีไหมครับ
ก็ขายได้อยู่ค่ะ
แล้วนี่มาขายทุกวันเลยไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยยัง เพื่อนๆครับนี่ครับเหมือนตลาดน้ำจริงๆเลยนะครับ นี่ครับมีเรือขายของจริงครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ ว่ามีร้านอะไรบ้างครับไปดูกันเลยครับไปกันครับ นี่นะครับ ร้านนี้ นี่ นี่ครับน่าจะเป็นร้านแบบข้าวเหนียวทุเรียน
ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ
โอ้ ทุเรียนนะครับ โอ้ทุเรียนทุเรียนพรีเมียมคืออะไรครับ อืมโอเคครับครับร้านต่อไปครับ
ไปดูร้านต่อไปกันเลยครับ นี่ครับร้านนี้ ร้านนะ
สวัสดีครับขายอะไรครับ
สวัสดีครับ ขายอะไรครับ
ขายอะไรบ้างครับนี่ครับ
จะมีพวกน้ำมะพร้าวแล้วก็เป็นพวกผลไม้ปั่นผลไม้สดอะจ้ะ
โอ้ผลไม้ผลไม้สดอื
จ้า
มอืมอืมโอเค
นี่ครับมีน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวนะโอเคสามสิบห้าบาทนะ
ไปดูร้านต่อไปกันครับ
นี่น่าจะเป็นอะไรนะ
น่าน่าผมว่าน่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
หืมดูดีนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม โอ้โหเอาพูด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 เลยพูดเลยครับ
สวัสดีครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะครับ
ก็ถ่ายภาพหน่อยนะครับ พี่ครับเป็นร้านอะไรอะครับก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
หมูเกี๊ยว
อ๋อโอเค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  โอ้โหนี่มีคนละครึ่งด้วยนะ
คนละครึ่งด้วยนะครับ อืมคนละครึ่ง เพื่อนๆครับดูบรรยากาศณตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นแบบส่วนรวมของอ่าทุกภาคจริงๆนะครับมีทั้งแบบหมูปิ้ง แล้วน่าจะเป็นแบบ ขนมไทยโบราณแบบน่ามีแบบทั้งสี่ภาคเลยอะถ้าเกิดแบบชาวต่างชาติมาไม่ต้องไปที่อื่นเลยครับมาที่นี่ทีเดียวกินทั้งหมดเลยครับ บรรยากาศก็แบบ
ขายอะไรบ้างครับเนี่ยขายอะไรบ้างขายอะไรบ้างอ่ะ ขายอะไรบ้างครับ อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวหลอด โอเค จ้ะ
แบบขนมมันสำปะหลัง
นี่นะ
แล้วก็มีอ่ากลีบลำดวน มีทองเอกเสน่ห์จันทร์แล้วก็มีจ่ามงกุฎ
จากมังคุดไอ้ไอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนั้นกลีบลำดวนค่ะ
ลำดวน อ๋อ
ตอนนี้จะเป็นจ่ามงกุฎที่หาทานยากแล้วก็ทำยากค่ะตัวนี้ใช่ทำยาก
ยากด้วยนะอ๋อ นี่คือ
อันนี้จะเป็นอาลัวจิ๋วค่ะอาลัวโบราณค่ะดั้งเดิม
ดั้งเดิมนะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยเหรอครับ
ค่ะ
โอเค ได้
ครับเพื่อนๆนี่คือชั้นล่างทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นบนกันนะครับว่าจะมีอะไรอีกบ้างไปกันเลยครับไปกันครับ ไปนะครับบันไดแบบเป็นบันไดไม้นะครับ สมไทยมากเลยครับนี่ก็ข้างบนดูนะครับนี่เป็นน่าเป็นกำแพงบ้านของสมัยก่อนครับเป็นบ้านไม้นะครับ
อืม
อืมฝั่งนี้ก็เป็นบ้านบ้านเขียวๆนะถ้าสมัยก่อนก็มีนะบ้านแบบเขียวๆน่าจะเป็นร้านนวดนะครับร้านนี้นี่ไปดูกันเลยครับ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยน่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้า แบบน่าแบบประยุกต์หลายภาคนะครับเป็นเสื้อผ้าประยุกต์หลายภาค มีสินค้าขายดี เข้าไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ
อืมโอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอเค
ต่อไปนะครับ นี่ครับก็ดูบรรยากาศของบ้านไทยแบบได้เลยนะครับ ก็แบบมีเสื้อผ้าขายมีแบบร้านขายของที่แบบอยู่บนเรือนไทยที่เขาทำกันนะครับ ก็แบบน่าเที่ยวสุดๆเลย นี่ครับหมูก็เหมือนเป็นร้านน้ำชานะครับ มีแบบเก้าอี้ มีก็มีหมอนหมอนขายนะครับ อืม เป็นแบบทุกที่จะติดต่อหมดเลยครับ เนี่ยครับ อืมผ้าเต็มไปเลยนะครับ เนี่ยแบบ ถ้วยกาแฟสมัยก่อนครับถ้วยกาแฟน้ำร้อน ดูนะครับอืม
อืมโอเค
สวยมากเลย
เบญจรงค์นะ โอเคครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นหน้า เป็นกำไล แล้วก็
สายนาฬิกานะ โอเค
นาฬิกา มีกระเป๋านะครับน่าเป็นหนังนะอย่างครับ
โอเคครับ
ไป นี่ครับลงไปข้างล่างกันครับ
นี่คือบางบาวจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับโอ้โหด้านบางบาวนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
บางบาวเนี่ยเป็นร้านโรตีที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในจังหวัดนครศรีธรรมราช มีอะไรบ้างครับ
นี่
อ๋อมีมีคนละครึ่งด้วยนะ อ่าแนะนำพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชถ้าเกิดมีโอกาสมาเที่ยวไอคอนสยามเนี่ย ให้แวะมาที่ร้านบางบาวนะครับ อ่าโอเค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  โอเคโอเคโอเค ยอดเลย นี่เมนูสำคัญครับ อืม เออ
ล่องเรืออลังกาครุสนะครับ เป็นเรือที่ เอ่อพาทัวร์บรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แบบแล้วแล้วก็พาทัวร์แล้วก็ในในเรือนะครับ หรูระดับห้าดาวนะครับมีอาหารมากมายการแสดงมากมายนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แล้วนี่นะครับ ผมว่าเป็นการเรียนรู้นะครับผมอยากรู้ว่าในค่ำคืนของกรุงเทพเนี่ยการที่เขาไปเที่ยวหรือว่าไปกินอาหารกันเนี่ยเขาจะกินยังไงแล้วก็แบบอาหารในแบบบุฟเฟ่ห้าดาวเนี่ยเขาจะกินยังไงไปดูเลยครับ มีไหนนะตามมาติ เพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นเรือที่ผมจะพาเพื่อนๆล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้นะครับ เป็นเรือแบบใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ จะเป็นเรือจะเข้าไปกินอาหารนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยมากเลยครับ แบบใหญ่ใหญ่จริงครับ
ผู้คนคอยกันจำนวนมากเลยครับ
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่